จ้าพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่ยายท่งสิพาทำไอ้หวาน หวานมันแซงจ้ะใส่สาคูจ้ะ บ่ใส่ใบเตยกับสาคูกินนี่ก็กินใบเตยแล้วล่ะจ้า ก็หอมคือกันจ้ะพี่น้อง กำลังกวนสาคูจ้ะ เมื่อเรากวนเสร็จแล้วเราจะล้างสาคูเสร็จเราก็จะเอาไปใส่น้ำหวานมันแซงตัวที่ยายท่งต้มไว้จากคลิปที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องใกล้สิได้ที่แล้วจ้ะสาคูจ้ะ สาคูใกล้จะได้ที่แล้วจ้า จ้า เมื่อได้ที่แล้วเนาะยายท่งก็จะสาคูมากวนมาล้างน้ำจ้ะพี่น้อง จ้า ยายท่งก็จะกวนล้างน้ำนะจ้ะพี่น้องเนาะ อืม จ้ะ เมื่อเราล้างน้ำได้ที่เมื่อสะเด็ดน้ำแล้ว ยายท่งก็จะเอาไปใส่น้ำหวานมันแซงจ้ะที่เราเฮ็ดไว้ต้มไว้จ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะพี่น้อง เมื่อเราล้างได้ใสดีแล้วเราก็จะพอจ้ะ จะพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ จ้ะเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้านี่จ้ะ มันแซงที่เราต้มไว้นะจ้ะ พร้อมน้ำตาลพร้อม หางกะทิเรียบร้อยจ้ะเนี่ย อุ่นเล็กน้อยแล้วเราอุ่นเล็กน้อยเราก็เอาสาคูลงจ้ะ จ้ะพี่น้อง หมดถ้วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ สาคูลงไปจ้ะ เกลี่ยให้เข้ากัน จ้ะบ่ให้สาคูเป็นก้อนเนาะพี่น้อง จ้า เมื่อจ้าเมื่อได้ที่มันก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ประมาณนี้พี่น้อง นี่จ้ะประมาณนี้ พักไว้เย็นสักแป๊บหนึ่งพออุ่นๆเราก็จะเท กะทิสดลงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้ประมาณนี้จ้ะเพื่อเพิ่นอืดเนาะเพื่อสาคูเพิ่นอืดออกมาจ้ะ จ้า ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วเอาหัวกะทิราดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว จ้า เสร็จแล้วจะเอาหัวกะทิราดจ้ะพี่น้อง ใส่เยอะๆจ้ะจะได้มันเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคจ้ะพี่น้อง จ้ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ละจ้ะ ส่วนในหม้อก็จะประมาณนี้จ้ะ จ้ะเพื่อเพิ่นอืดเนาะพี่น้อง กว่าสิได้กิน แต่จักแป๊บหนึ่งยายท่งก็สิเอากะทิสดโรยลงให้หมดเลยเทลงให้หมดเลยจ้ะเพราะว่า พออุ่นๆก็เทลงได้จ้ะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้ว เนาะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปตัวนี้มันต่อจากคลิปที่แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่แหละจ้าหวานมันแซงแบบบ้านๆใส่สาคู จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า